เมื่อมีความต้องการเยอะทำให้อะไรขาดแคลนคะศพ เมื่อการขโมยศพมันก็ทำให้ขโมยศพยากขึ้น มันก็เลยเกิดเป็นอุตสาหกรรมการเอาศพไปขาย ตัวแฮเนี่ยเขามีธุรกิจบ้านเช่า แล้วลูกจ้างเขาอะยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าแต่ดันตายไปซะก่อน เขาก็เลยเรียกเบิร์กเนี่ยบอกเอ้ยมาเอาศพตรงเนี้ยไปขายที่เป็นคนรับซื้อศพเขาบอกถ้า you มีอีกเอามานะ เราต้องการศพอีกจำนวนหนึ่งอาจารย์เคยเห็นโปสเตอร์ไหมเยี่ยมชมซอยผีสิง มุ่งหน้าสู่ป่าช้า ใต้พื้นดินสู่เส้นทางภูตผี จะเห็นเยอะเลยนะ ที่ติดตามรั้วที่เขาชอบเอาจักรยานไปจอดอะในหลายเมืองนะ ไม่ใช่แค่ Edinburgh อีกอันนึงที่มันจะอยู่ใต้สะพานเซาบริดจ์ที่เขาจะทำเหมือนเป็นทางโค้งระหว่างเสาอะค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้ไอ้ตรงโค้งตรงนั้นนะมันเป็นห้องห้อง100กว่าห้อง สมมติว่ามันเป็นเสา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 แต่ว่าเขาทำทางโค้งระหว่างเสาอะค่ะ มันก็เลยทำให้ทางโค้งตรงนั้นมันเรียกว่า vault ก็คือเป็นเหมือนเป็นห้องเล็กๆ เป็นอุโมงค์เล็กๆตรงนั้น มันก็เลยทำให้คนอะมาทำกิจกรรมที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นโสเภณีขายของซ่อมรองเท้า ผับบาร์หรือว่าอาจจะเป็นคุกก็เป็นไปได้ แต่ว่าด้วยที่สะพานมันก็สร้างนานเนาะมันก็เลยค่อนข้างเสื่อมลงมา สิ่งปฏิกูลหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้คนที่มีเงินมันก็เริ่มย้ายออก มันก็เลยกลายเป็นที่ร้าง แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการไปขุดค้นพบสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะเลยหลังจากที่ผู้คนย้ายออกไป และหนึ่งในนั้นที่เขาค้นพบคืออะไรรู้ไหมอวัยวะของคนมีซากศพ
อู้
ซึ่งเขาไม่สามารถหาได้ว่าใครเป็นคนฆ่า แต่ว่าเขาก็เชื่อมโยงไปกับเรื่องที่มันมีเรื่องราว มันมีคดีของสองคนค่ะที่ชื่อเบิร์ก and แฮร์อาจารย์เคยได้ยินเรื่องเล่าอันนี้ไหม
ไม่เคย
เขาเชื่อมว่าเบิร์ก and แฮร์เป็นการขโมยศพไปขาย เรื่องเล่าก็คือ
อ๋อ เคย
พอได้ยินเนาะ
พอได้ยิน
ต้นทศวรรษที่ 19 Edinburgh University of Edinburgh ค่อนข้างดังในเรื่องของการสอนเรื่อง Anatomy
ใช่
การเรียนเขาเรียกว่ากายภาพใช่ไหมคะการผ่าศพหรืออะไรอย่างนี้
อือฮึ ด้านการแพทย์
ด้านการแพทย์ คนทั้งนักเรียนอาจารย์เก่งมาก นักเรียนก็อยากจะเข้าเรียนเนาะด้วย demand ของ supply เมื่อมีความต้องการเยอะทำให้อะไรขาดแคลนคะศพ
อาจารย์ใหญ่
ใช่
อ่า
อาจารย์ใหญ่ขาดแคลนมันก็เลยเกิดเป็นอุตสาหกรรมขโมยศพ
เพื่อเอาไปขายใช่ไหม
เพื่อเอาไปขายให้กับทางมหาลัยในการทำให้เด็ก ๆ ได้เรียนหนังสือ เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าต่อไปอะค่ะมีคนตาย เขาก็เลยกันการขโมยศพด้วยยังไงรู้ป่ะแต่ก่อนบ้านเรามีการเฝ้าศพใช่ไหมคะของเขาก็คือเขาก็จะเหมือนใส่ลงไปในโลงศพหรือหลุมศพนี่แหละ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เอาเหล็กครอบ แล้วหลังจากนั้นเอาหินทับ แล้วก็มีคนเฝ้า เมื่อการขโมยศพมันก็ทำให้ขโมยศพยากขึ้น มันก็เลยเกิดเป็นอุตสาหกรรมการฆ่าและเอาศพไปขาย ซึ่งเรื่องราวของเบิร์ก and แฮร์เนี่ยก็คือตัวแฮร์เนี่ยเขามีธุรกิจบ้านเช่า แล้วลูกจ้างเขาอะยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าแต่ดันตายไปซะก่อน เขาก็เลยเรียกเบิร์กเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ บอกเอ้ยมาเอาศพตรงเนี้ยไปขายมาช่วยยกหน่อย เพื่อเอาไปขาย เพราะว่าจะได้เอาเงินศพตรงนั้นอะมาเป็นแทนค่าเช่าที่เขายังไม่ได้จ่าย พอเอาไปขายแล้วได้ราคาดี แล้วตรงนั้นอะผู้ช่วยของดรน็อกอะค่ะ ที่เป็นคนรับซื้อศพเขาบอกถ้า you มีอีกเอามานะ เราต้องการศพอีกจำนวนหนึ่งเพื่อให้เด็ก ๆ ได้แบบศึกษาหรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออเราจะไปยังไง เขาอาจจะเกิดการขโมยมาแล้วก็ได้แต่ว่ามันไม่พอที่จะขโมยไงเขาก็เลยฆ่ เริ่มจากการฆ่าก็คือเมามอมเมาก่อน เอาเหล้ามาให้อาจารย์กิน เมา พอเมาเสร็จเอาหมอนกดให้ขาดอากาศหายใจตาย ซึ่งจากการสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาทำมาแล้ว 16 ศพ แล้วก็โดนจับได้ก็คือเขามีศพที่ค้างอยู่ในห้องอะค่ะ อาจจะเป็นฆ่าสดๆ หรือว่ายังอยู่ ก็เลยจับได้ คนชื่อเบิร์กถูกประหารชีวิตแขวนคอ ส่วนแอร์ค่ะ คนที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ไม่ได้ค่าเช่าอะจำคุกตลอดชีวิต และอาจารย์รู้ไหมว่าเบิร์กศพของเบิร์กอะเขาเอาไปทำอะไร
ไปเป็นอาจารย์ใหญ่
ถูกต้อง <laughs> แล้วก็มีคนมาดูเยอะเลยนะ ด้วยที่ว่าเขาแบบก็คล้ายๆคนดังเนาะ เหมือนแบบข่าวคดีนู่นนี่นั่นคุณฆ่าศพเพื่อเอาศพมาให้เขา แต่ตอนนี้คุณตายเขาก็เอาศพคุณมาเป็นอาจารย์ใหญ่เพื่อให้เขาศึกษาต่อ
แล้ว
เรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้ จริงๆมันมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะ พอคนรู้เรื่องเล่าแล้วเขาพาเราไปในสถานที่นั้นๆ มันก็เลยเกิดจินตนาการ เขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะแบบ Edinburgh เป็นเมืองผีที่น่ากลัว ซึ่งเรื่องเล่านี้อาจจะเป็นเรื่องจริง แต่อาจจะมีการใส่สีตีความหรือว่าอาจจะไม่ได้ใส่ ซึ่งอันนี้เราก็พิสูจน์ไม่ได้
ห้ามพลาดนะครับ วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะครับสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจไปเรียนต่อต่างประเทศ พบกับตัวแทนของมหาวิทยาลัยและสาขาให้เลือกกว่า 50 สาขานะครับ กับงาน Joint Master Open House and Education Fair ครับ Joint Master ไม่ใช้ IELTS ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเป็นกลุ่มมันอุ่นใจกว่า แล้วพบกันวันที่ 16 กุมภาพันธ์บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง